ไม่มีงานไหนทำแล้วไม่เหนื่อย ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ คำเว้าคำจาที่ว่าไม่มีงานไหนทำแล้วไม่เหนื่อย เป็นคำเว้าของพี่หมอนอิงผู้ติดตามดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ทางด้านช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแส เปิดเผยความรู้สึกเกี่ยวกับการได้มาดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับมือที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเจ็บไข้ได้ป่วย มือนั้นบอสโจบอกให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหยุดพัก หมอให้งดใช้เสียง แต่หยังครับ แต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบอกพ่อโจว่าแล้วพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นมาถ่าหนูล่ะ หนูบ่อยากทิมพ่อพ่อแม่แม่ ขอหนูไปไปไปเวทีได้บ่ไปอย่างน้อยร้องบ่ได้ไปโชว์โตให้เพิ่นเห็นกะยังดี นั่นคือความรู้สึกสปิริตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งผู้ไม่ทิ้งแฟนคลับ เอฟ ซี ความรู้สึกในในมือนั่นหลายคนผมว่าบ่บ่มีจิตใจที่กระตือรือร้นครับ มีจิตใจที่เศร้าหมอง แม้แต่พี่หมอนอิง ที่มือที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งฮ้องไห้แล้วเข้าไปกอดปลอบโยน ถึงความรู้สึก เปิดเผยถึงความรู้สึกว่ารักฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่ได้มาเบิงมาแย้งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งชีวิตเปลี่ยนแปลงไป แต่กี้แต่ก่อนผู้ใดได้ติดตามข่าวสารครูหมอนอิงเป็นครูอัตราจ้าง ที่เป็นข่าวทางด้านทีวี เกี่ยวกับเงินเดือนครูอัตราจ้าง และก็ได้ออกจากครูมาเป็นพี่เลี้ยงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตอนแรกๆ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะสิฮู้ในนามครูหมอนอิง แรกเริ่มเดิมทีก็มีกระแสดราม่า การปฏิบัติหน้าที่บ่เหมาะสมจังสั้นจังซี่ถาโถมเข้ามาตอนแรกๆ ยังไม่เป็นที่ยอมรับ เพราะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำตอนนั้นฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลาย หวงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลายกะว่าได้ แต่อุปสรรคเหล่านั้นก็ผ่านมาด้วยดี จวบจนถึงปัจจุบันชีวิตครูหมอนอิงดีขึ้น มีคนฮักมากมาย จากการดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าจะเป็นวันเกิด บ่ว่าจะเป็นปีใหม่ ได้ของขวัญจาก เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อฮักแม่ฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมากมาย ที่ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อน อุ้มอิ่ม ข่าวกระแสได้สอบถาม การทำงานกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเหนื่อยบ่ เมื่อยบ่ พี่หมอนอิงก็ตอบว่าไม่มีงานไหนที่เราทำแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย ทุกงานเหนื่อยครับ มันไม่ได้เหนื่อยจากการทำงานแต่มันเหนื่อยจากความคิดของคน ต้องต่อสู้กับความคิดของคน ต้องต่อสู้กับคำเว้าของคน แต่ละมื้อแต่ละเว็น ตามหน้างานต่างๆ แต่เหนื่อยแค่ไหนก็มีความสุข ความสุขเกิดหยังครับ เกิดจากไส เกิดจากที่เห็นมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาฮักอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หลายผู้หลายคน แย่งกันเข้าแถวเพื่ออยากจะถ่ายรูป อยากจะจับมือ เหนื่อยจากการทำงานแต่ได้เห็นครับ ได้เห็นได้เดินทางในแต่ละสถานที่ ได้พบปะมิตรหมอแคนแฟนหมอลำตามถิ่นต่างๆ ความรู้สึกแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ฮักที่หอมอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เฮ็ดให้พี่หมอนอิงผู้ดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีความสุขไปด้วย ที่เห็นคนรักน้องอุ๋งอิ๋งเช่นนี้ ในความรู้สึกของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เพียงแค่ว่าอยากมาทำงาน อยากมาหาเงินเลี้ยงครอบครัว บ่คิดว่าเจ้าของจะโด่งจะเด่นจะดังจะเป็นที่เคารพศรัทธาถึงขนาดนี้ ครูหมอนอิงพี่หมอนอิงก็เชกเช่นเดียวกัน ก็ตั้งใจมาดูแลอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ไม่ได้คิดว่าอุ๋งอิ๋งจะดังมาถึงขนาดนี้ แต่ทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุด ดังนั้นเฮาสิเห็นเรื่องที่มีดราม่าต่างๆถาโถมเข้ามา บางครั้งบางทีพี่หมอนอิงจะตอบโต้ จะชี้แจง เพื่อบ่ให้มันเกิดความเสียหายเข้ามาหาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนั่นเอง มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ไปถ่ายทำเนาะ ถ่ายทำหนังคายอ้อ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็ติดตามครับ ทางช่อง บ่ว่าจะเป็นช่องเสี่ยนนท์ช่องเกาะติดช่องใหญ่ช่องหลักคือสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็ได้ถ่ายเป็นบางช็อตบางมุม ในในเวลาพักผ่อน แต่ในการถ่ายทำหนังไม่สามารถจะไปถ่ายได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ได้เข้ามาเบิ่งช่องไทยสีเกตชาแนล ซอยกันคอมเมนต์ซอยกันกดซับสไครบ์ให้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแฮงครับพ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม